โอเคครับผมสวัสดีกันด้วยแล้วกันนะครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับผมก็จะพาทุกคนเนี่ยมาแต่งตัวเป็นไก่ครับหรือว่าสายเติมน้อยนะครับผมแล้วก็มาลงแรงนะครับมาลุยกันว่าคลิปนี้เนี่ยเราจะได้ที่หนึ่งหรือเปล่านะครับผมก็คลิปนี้ทำขึ้นเพื่อสำหรับน้องๆที่ชอบเล่นแล้วตายง่ายนะครับสำหรับสายฟรีสายเติมน้อยนะครับอ่ามักจะแพ้คนที่เติมเยอะๆอยู่ตลอดเลยอ่ะคลิปนี้เดี๋ยวเรามาปลอมตัวเป็นไก่นะครับผมแล้วก็ไปตะลุยกันนะครับผมโอ้โหผมพลาดแล้วทุกคนโอ้โหถอดชุดหมดเลยยกเว้น
Okay.
skin หมัด skin อาวุธแล้วก็ skin กระเป๋าแต่ไม่เป็นไรครับทุกคนแค่นี้ก็ก็ดูเหมือนไก่แล้วนะฮะโอเคตอนแรกเราก็ฟาร์มไปครับฟาร์มไปเรื่อยๆเลยครับผมไม่ต้องรีบนะครับ skill ที่ผมเอามานะครับผม combo ก็จะเป็นจัสตินบีเบอร์นะครับผมก็คือเพิ่มความถึกนะครับตามด้วยเจาะเกราะของไฮยาโตะนะครับแล้วก็ลูน่านะครับผมก็คือเพิ่มอัตราการยิงแล้วก็วิ่งเร็วนะครับแต่ก็อาจจะไม่ได้วิ่งเร็วเท่ากับเคลลี่นะครับ ตอนนี้ก็เสียงอาจจะดูแปลกๆนะครับเพราะว่าไม่ค่อยสบายครับเป็นไข้นะทุกคนลุยไปครับจังหวะนี้ จะปุ๊บอ่า หนึ่งศพครับเรียบร้อยหัวแตกครับยืนโดน่าจะมีคนนะโล่งๆแบบนี้เรามาเช็คของกันก่อนกับสามครับของดีเพียบ เฮ้ยเจอแล้วหนึ่งตัว กดครับจังหวะนี้โอเคแตกสองเพราะว่าช่วงนี้เนี่ยผมอ่าทำงานหนักนะก็เลยไม่ค่อยมีเวลาทำคลิปเท่าไหร่นะครับผม โอเคครับตอนนี้เราก็จัดไปสองศพแล้วนะครับผมมาดูว่า คลิปนี้เราจะรอดเป็นอันดับที่หนึ่งหรือเปล่านะครับผมโอเคเช็คดูครับว่ามีไหมมันน่าจะมีคนวิ่งไปเอากล่องดีวะเทคนิคในการเล่นอีกหนึ่งอย่างนะครับพยายามอย่าอยู่กับที่นะครับผมพยายามเปลี่ยนตำแหน่งอยู่ตลอดเวลานะครับผมไม่ว่าจะเป็นการเปิดตำแหน่งหรือว่าไม่เปิดตำแหน่งการเปลี่ยนตำแหน่งในการเล่นเนี่ยมันจะช่วยให้เราเดินเกมได้เร็วมากขึ้นแล้วก็เช็คสถานการณ์อ่านเกมได้ดีมากขึ้นนั่นเองนะครับอันนี้เป็นเทคนิคของผมเลยโอเคตอนนี้นะครับด้านหน้ารู้สึกว่ามี
Okay.
ice wall ตั้งอยู่นะครับแสดงว่าน่าจะมีคนบวกกันน่าจะมีคนมาเอากล่อง โอเคดักรอแป๊บหนึ่งครับเฮ้ยเจอแล้ววิ่งไปเอารถครับจังหวะนี้เราจะไล่กดเลยครับ โอเคบีบไปเรื่อยๆครับจังหวะนี้ไม่รอดโอเค แตกครับผม มาเฮ้ยเฮ้ย ซ้ายมีหนึ่งครับจังหวะนี้เฮ้ยด้านหลังมีหนึ่งโอ้โห เราอยู่ใจกลางเลยวะเอาไงดีทุกคนจังหวะนี้ โอเคด้านบนมีหนึ่งครับ อือหือไม่ได้ว่ะจังหวะ ไม่ค่อยดีเท่าไหร่เสียวตัวหลังครับทุกคน โอเควิ่งเลยจังหวะนี้มันกำลังบวกกันอยู่ อ่ารอดครับผม
Wow.
รอดไปหนึ่งพยายามวิ่งเข้าวงครับเพื่อทำเกมนะครับเราอย่าวิ่งเข้าวงช้านะเพราะมันจะมีพวกคนที่เขาไปดักอยู่ในวงอ่ะเยอะมากๆถ้าเราเข้าทีหลังเนี่ยมันจะเขาเรียกว่ามันจะบีบนะครับเราจะโดนบีบโอเคครับตอนนี้เราก็อยู่กลางแจ้งเลยนะครับตอนนี้โอ้โหไม่ควรทำนะครับแบบนี้คือน่าโดนเด็ดหัวมากนะครับแต่ว่าผมดูแล้วไม่น่าจะมีคนนะครับผมเดี๋ยวเพื่อความมั่นใจไปครับผมตอนนี้เราก็จะวิ่งเข้าวงนะครับแล้วก็โอเคเรามีที่ดีดนะครับผม เฮ้ยอะไรเนี่ยโอ้โหโผล่ตรงหน้าพอดีเลย ตายสิครับผมเฮ้ยเฮ้ยโอ้โห มาหนึ่งว่ะ จังหวะนี้เราจะดีดไปเลย นี่ แม่ บายบอกเลยรอดตายครับโอเคครับเข้ามาในวงแล้วรู้สึกว่าตอนนี้นะครับกำลังตึงมากขึ้นครับเฮ้ยไอตัวเดิมมันยังเห็นเราอยู่นะทุกคนมันน่าจะอยู่บนหลังคาหรือเปล่ายิงแล้วจังหวะนี้โอ้โห มันใช้อะไรยิงวะสโคปสามแม่งถึงเหรอวะไกลนะเนี่ยมันก็น่าจะตามมาแล้วครับแต่ว่าตอนนี้เราเจออยู่ด้านหน้าครับกำลังยิงกันมันๆเลยเดี๋ยวเราจะไปแจมสักหน่อยนะครับเดี๋ยวหามุมก่อนครับเฮ้ยมีที่อัพเกาะด้วยเสร็จโจรครับไม่มีใครมาอัพโอเคครับตอนนี้วงเริ่มบีบแล้วนะครับสถานการณ์เริ่มตึงเครียดแล้วโอ้โห มาด้านหลังหนึ่งครับผมโอเค เฮ้ย ตั้งไอ้วอลวะเดี๋ยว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 ตอนนี้ผมเสียวด้านหลังมากนะครับทุกคนด้านหน้าไม่เป็นไรนะมันจะมีแบบพวกบางคนเนี่ยชอบมาตุ๋ยด้านหลังเราต้อง หูไวตาไวนะครับพยายามเล่นให้เร็วที่สุดนะครับแล้วก็อีกหนึ่งอย่างนะครับผมถ้าใครมีหูฟังก็ใช้ครับมันจะช่วยให้เราเนี่ยฟังเสียงเท้าศัตรูได้อย่างดีมากขึ้นโอเคจังหวะนี้ครับ แตกไป ด้านซ้ายมีไหมไปเช็คดู ได้ยินเสียงเท้าครับจังหวะนี้เฮ้ยนั่นไง หัวแตกครับจังหวะนี้โอ้โหว่าแล้ว ไอตัวนี้น่าจะเป็นตัวที่มันดักยิงเราเมื่อกี้นะฮะที่เราดีดมาแล้วมันตามมาเนี่ยครับเราต้องใช้หูในการฟังเสียงเท้าศัตรูด้วยนะว่าศัตรูเนี่ยมันมาทิศทางไหนอันนี้ผมไม่ได้ใช้หูฟังเลยถ้าใครมีหูฟังเนี่ยก็ใช้ซะมันจะช่วยได้ดีมากๆนะครับผมตอนนี้ก็คือว่าผมใช้ iPhone ในการเล่นก็คือหูฟังมันต้องใช้ที่ต่อแยกก็คือมันยุ่งยากผมเลยไม่ใช้ ตอนนี้ครับผมคนเหลือสี่ครับอุ้ยด้านหลังมาหนึ่งว่ะโอเคครับตอนนี้สถานการณ์เริ่มตึงครับตอนนี้ด้านบนก็มีแต่ว่ายังพอมีที่กั้นอยู่มันต้องมีตัวตามหลังเรามาแน่นอน โอเคครับตอนนี้เราจะวิ่งปาดไปด้านบนนะครับแต่คิดว่าด้านหลังของเราไม่น่าจะมาตอนนี้ครับมีคนอยู่บนยอดเขาครับเฮ้ยมาตั้งไอ้วอกันว่ะ เอาดิ ตอนนี้เหลือสี่เหมือนเดิมนะครับด้านบนมันน่าจะโดนยิงแล้วหรือเปล่า เฮ้ย เฮ้ยยิงมาจากทางไหนวะเฮ้ยผมตั้งไอวอลสองอันเหรอวะโอ้ยไม่เป็นไรครับเรามีไอวอลแปดลูกน่าจะพออยู่เหลือสามคนสุดท้ายครับ เสียวว่ะทุกคนกลัวไม่ได้ที่หนึ่ง แต่ผมมั่นใจมากเกมนี้ผมต้องได้ที่หนึ่ง วิ่งครับจังหวะนี้เอ้าเฮ้ยลั่นหัวแต่ไม่แตก ตามครับตามตามจังหวะนี้ตามเก็บครับ ยังไงต่อครับจังหวะนี้เอาระเบิดไปแดกครับนี่ นี่ไม่รอดครับบึ้มเรียบร้อย <laughs> โอเค เฮ้ย ตัวสุดท้ายครับทุกคนตัวสุดท้ายครับจังหวะนี้ ปาดออกมาแล้ว สวยแล้วไงวงบีบครับทุกคนโอเค ได้อยู่ได้อยู่จังหวะนี้ครับปาดออกมาลั่นหัวอือ ไม่ลั่นหัวครับแต่ว่าได้ที่หนึ่งอยู่ครับโอเคครับผมก็จบไปแล้วครับสำหรับเกมนี้นะครับผมก็โอ้ยดูเดือดมากๆเลยนะครับผมโอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับผมเป็นไงบ้างครับผมสนุกกันหรือเปล่าครับถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ให้ด้วยนะครับผมใครที่ชอบคลิปแนวนี้ก็ฝากคอมเมนต์กันเข้ามาด้วยนะครับใครที่เป็นสายเติมน้อยนะครับสายฟรีนะครับแต่ว่าเล่นแล้วตายง่ายนะครับดูคลิปนี้ให้จบแล้วก็นำไปปรับใช้กันนะครับโอเคสำหรับคลิปนี้มีเพียงเท่านี้นะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าอย่าลืมกดไลค์กด subscribe ให้ด้วยนะครับผมเพื่อให้ผมมีกำลังใจในการทำคลิปต่อไปสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ